มีอะไรให้ดูพี่น้อง หนอนตะขอที่เขาถ่ายคลิปให้ดูที่ลงคลิปอะ หนูเคยเห็นไหม นี่แหละ หนอนตะขอเป็นๆเลยอยู่หน้าบ้าน ฝนตก ฝนตก มันก็เลยออกมา เป็นๆเลย ฮะ เฮ้ย หนอน เขาเรียกหนอนตะขอหรือเปล่า เขาบอกมันกินไส้เดือนเป็นอาหาร อืม เหมือนงูเลยนะ รูปร่างเหมือนงู หัวมันเป็นเหมือนตะขอ เขาเลยเรียกหนอนตะขอ แต่มันเลื้อยเหมือน อ่า คล้ายๆอะไร คล้ายๆไส้เดือน มันเลื้อยช้านะ มันไม่เร็วนะ หัวมันเหมือนตะขอมากเลย แปลกนะ มันยืดหยุ่นได้ มันหดได้นะปากมัน เนี่ย ดูดีๆ ดูใกล้ๆค่ะ อืม อืม มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เขาเรียกหนอนตะขอเนาะ <laughs> มันกลับหัว <laughs> เพิ่งเคยเห็นค่ะ เห็นแต่ในคลิป ไม่คิดว่าบ้านตัวเองก็จะมี เห็นในคลิปที่กินไส้เดือนเป็นทั้งตัวเลย อืม ความยาว ความยาวอยู่ที่ ไม่ยาวนะ อ่า สักนิ้วหนึ่งไหม ประมาณนั้นเนาะ ดูใกล้ๆอ่ะ ซูม เนี่ย ประมาณนี้เลยหัว แต่ก่อนก็ไม่เคยเห็นนะ แบบนี้ เพิ่งเจอค่ะ คล้ายๆงูเลยลำตัว คล้ายๆงูเลยนะ แต่ว่า อ่า มันตัวเล็กเหมือนไส้เดือนอะ แต่มันกินไส้เดือนได้ก็งงเหมือนกัน โอ้ย มือไม่นิ่ง อืม เนี่ยเราจะถ่ายใกล้ๆ อันนี้คือซูมนะ มันก็เลยเหมือนกับตัวใหญ่ แต่จริงๆเขาตัวไม่ใหญ่นะ ตัวเล็ก อยากมีไส้เดือนลองให้เขากินดู แต่เห็นในคลิปอ่าของคนอื่นเนาะ ช่องอื่นอ่ะเขาอ่าไส้เดือนกินไส้เดือนทั้งตัวเลย ก็ยังงง กินเข้าไปได้ไงทั้งตัว ทั้งทั้งที่เขาตัวไม่ใหญ่นะเขาตัวเล็ก อันนี้คือเราซูมเอา อืม นี่ค่ะ ปากเขา มันจะหดได้ขยายได้เนาะ แต่เขา บอกว่าโดนนิดเดียวเขาจะ ขาดเลยนะ ตัวเขาแบบบอบบางมาก อืม ไปเรื่อยๆ อ่ะดูที่จะไปถึงไหน อืม